หาบเอาโลดเลย
เฮ็ดหยังคือตัดนะ
หามาบ่
แม่นเฮาบ่ต้องแบกเฮาหาบโลด
ให้น้องเตอเด้อเบรก
เออเตอแบกก็ได้มื้อละครึ่งสอบเนาะ
แม่น
หาบไปใช้หน้าเฮานำมาแล้วกองไว้แบบเวลาปลูกข้าวปลูกน้ำเนาะ
อืม
แม่น อยู่ให้งามมา
โดยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนี่ยพบมาพ่อกับพี่และมาหาน้องมะนาวเพิ่นคือเก่าอ่ะสบายดีเด้อน้อง โดยทางสว่างน้ำเด้อ
มาบ้างได้ยินดีนะ
สบายดีสาวบุญตาเนาะ
ข่อยมาแต่หน้าเจ้าผู้ข่อยว่าสิออกเล่นอยู่หน้าเจ้า ข่อยว่าสิออกเล่นอยู่หน้าเจ้าเนาะสว่างว่าสิไปเบิ่งปลูกผักปลูกหญ้าฮอดไสแล้วว่าเพิ่นว่ามาแล้ว เจ้าไปเฮ็ดหยังมื้อนี้น่ะ
ไป นอนตื่นในโคตรพัก
เอ้ยนิ่มน้ำก๊อกกันบ่
อยู่ตรงกอก
โดยโดย
หาเขาขู่ ถ่วน
โอ้หลายเติบเนาะหากดีแต่ว่าน้ำเพิ่นแห้งได้ใช่ป่ะ
บ้านประกาศบอกจะไผ่เกาะเนี่ยมาให้มันไอ้ไล่บ้านบอก
เจ้าคุดคู
บ้านบ่
เออ
เมอร์ไปยักคุดคูเมอร์ไหม
คดคู่มืออยู่
จักมือแหละ
ก็สองชั่วโมงหรออันนี้บ่เห็นในมันเลยอันนี้ค่ะ
อุ้ย
ผักกาด
ไปกิน
นกกินไปจ้าเฮ้ย
ปกติจะออกไวเนาะ
ขอยานนกกระจาบกิน
จักดิ
เออ อันเนี้ย
ผัง
งอนพังบ่อืม
ทาง อืมใกล้หวยคุณบ่
ผังใกล้ห่วย
จับราคาไปดีบ่
อืม
ใช้รถ
หามเอา
อืม
เออจะค้นหามนะงัวตัวใหญ่แท้
อืม
สามสี่คน
อ้าวโธ่
จ้างเพิ่นบ่นะ
บริจาคหาบัญชอยเชียว
หาเพิ่นซอยซื้อือืม
อ ม
อืม
โอ้ยไปเอาอันว่านั่นก็เด้อ
ปานนั้นก็อยากหาหาเพิ่นก็มาอยู่
น้ำมะนาวมาฝากเพิ่นก่อน
เป็นตาเอ้ย
ไปจักว่าอัน
อืม
ละลายเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ไปหน้าจนฮอดบ้านเนาะ
อืม
มันก็สิละลายหรือเปื่อยเบิดแล้วพี่น้องเลย
มา เข้าบ่
เพิ่นขายเพอบ่หันเพิ่นน่ะมันจะชื่อหันใดน่ะ
<laughs> ซื้อห่านสาวลายนี่แหละห่านเอื้อยแล้ว
อืม
อืม
ใจอะไร
อืม หังขอว่างอย่าพากินนะยำกรอบแกบกรอบกับ เอฟ ซี เพิ่นว่าดูได้แต่อย่ากินน้ำแข็งเด้อ
ก่อน ดูได้ดูได้
<laughs> เพิ่นว่าอย่าให้น้องมะนาวยำน้ำแข็งได้ว่ะ
อืม
ได้ยินเสียงบ่
เสียงดัง <laughs> ได้ยินเสียง
ข่อยก็เกรงใจ เอฟ ซี เนาะบางเทื่อซื้อน้ำมาฝาก
แมน
เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงยันนมมันน่าอ้วน
แมน
เนาะบางเทื่อก็
อันนี้ซ่านี่คือสิบ่อ้วนเนาะ
อืม
เพราะว่ามีบักนาวเด้
เจ้าญาตินี่บ่ไหนอ้วน
ข่อย
บ่มันบ่อ้วนนี่เด้น่ะมันนี่
อ๋อ บ่อ้วนบ่นี่
เออ
เจ้าว่าเจ้าบ่อ้วน
จะได้ซ้ำได้อีก
เออ
<laughs> เจ้าสิเอาซ้ำใดน่ะ
เนาะ
เจ้าสิเอาแปดสิบโลบ่
เจ้าสิเอาซ้ำใด
สำเจ้ายังบ่ได้อ้วนปานใดฮะ
อ๋อซ้ำข่อยบ่อ้วน หกสิบ
พอดีพอดีงาม
หกสิบกิโล
อืม
อืม
กว่าๆพอได้
เอาหาสิบหาสิบหก
ติดแล้ว
โอ้
ติดแล้ว
มื้อใดน่ะ
ที่แต่ไปนั่นพู
เอ
เอายาพู
เจ้าสิขึ้นแล้วบัดนี้
อ
พอหุ่นเจ้าข่อยว่า
สองเดือนแล้วเนาะ
แม่น ไปติดตั้งแต่พุ่น
สองเดือนแล้ว ไปติดไม้แล้วกันบ่ตื่นบัด
แม่น
อืม
มื้อเช้านี่คือบ่ติดเบิ่งไปเงินเช้ากึ่งนะ
แม่น
อืม
ลืมบ่
ไว้ติด
อืม
ลืม
ลืมติด
อืม
โอ้ยเนาะ
เพิ่นจะได้อ้วนกว่านี้อีกติ
โดย
สิไปบ่เป็นนะแต่นี่ยังยังบ่อยากเป็นนะ
อืม
<laughs> หนักรู้สึกหนักขึ้นอยู่บ่ซะ
ก็ตนตัวก็ว่าตื้อก็ตื้อบ่ตื้อไปได้นะ
ธรรมดาเนาะ
อืมตุ้ยแห้งแล้วมันก็
เจ้าสิให้รู้สึกจนว่าตุ้ยนะ
จำเจ้านี่ เอายังบ่จำเจ้ายังบ่ฮอดหกสิบโลเนาะ
ป๊าดทุกคนอื่นนี่จักสิว่าจั่งใด
เอ้ยเราให้ซ้ำข่อยได้ชุมเจ้าอย่าเว้าเรา
เออ
เราให้ซ้ำข่อย
<laughs> จำเจ้ายังจำเฮายังบ่ฮอดหกสิบเนาะ
เออเอา
แสดงว่า
เจ้าอ้วนกว่าบ่
เพิ่นเห็นคุณสาวบุญตานี่งามเพิ่นจะได้แบบนี้แม่นบ่
เออจังแสดงว่างามเนาะเพิ่นจังจะได้ซ้ำข่อย
เออพอดี
เออ
ไปจอยอะไรกันแย่งย่างเนาะ
ได้มียาตุ้ยบ่ใจเนาะ
เอ้าไปเยี่ยมก็ย่าง
จอยอะไรกัน
มาให้น้องมะนาวกิน
สว่าง
โอ้ยโพดโพอยากได้ซ้ำข่อยว่าซั่นยังบ่โตพุ่นเนาะอีกหกกิโลอ่ะ
ฮะ อืม <laughs>
อีกหกกิโลเท่าข่อย
กินฉันไปเห็นหยังนั่งกินบนมือเว้น
อืม
กินแนวอ้วนก็อ้วนแนวบ่อ้วนกินเบิดมื้อก็บ่อ้วนนะเฮ้ย
กูมื้อนี้ว่ากินข้าวก็จ้ำแจ่วจ้ำหยังไปลางมื้อ
เออนั่นแหละมันจังบ่อ้วน
มันบ่อ้วนวันนี้นะ
อืม
มันบ่มีแนวเกี่ยวข้าวเด้
โดย
อืม
เออ
มื้อเช้าบ่ได้ไปตลาดว่าซักคือเห็นไปอยู่
บ่คือตะกี้ได้เพิ่นชื่อชีดมาให้เนาะ
โอ้อยากอยู่ว่า
จะอ้วนตะกี้นะ
โอ้ยกินแต่ซี้นก็บ่ได้
ซีนเดี๋ยวนี้
อยากอยู่
อ้วนเด้น้องมะนาวเอ้ยต้องกินมีผัก
อุ้ย ซีน
อืม
นำแน่
ซีนก็โรคระบาดเนาะช่วงนี้
แม่ขนาดข่อยยังบ่กินช่วงนี้
แม่นชุกข่อยก็ยังมีแต่น้ำพริกปลาจังซี่ได้เดี๋ยวนี้หนัง
ข่อยกินหน่อไม้กินผักบุ้งไปข่อยก็ข่อยย้านโรคเด้
แม่น
บานอยู่บานหน่อยหนึง
โอเคแล้วซ้ำนี่แหละพอดี
อืม
<laughs>
กินแจ่วกินเกลือไปแล้วจังบ่เป็นพยาธิโรคา
แม่นเพราะว่าซีนมันคือเห็น
อืม
เนาะสว่ากินจิรอกินแมงจีนูนอาหารบ้านเฮาน่ะ
นั่นแหละ
อืม
ปลอดสารพิษเด้
แม่น
เช้านี้ว่าสิไปซื้อมันขนุนบ่ทัน
เจ้าอยากบ่
เบิดก่อน
บักหลายๆหนึ่ง
อืม
ขายทางไหนน่ะ
ถ้วยห้าพัน
ไปหา
ถ้วย
ถ้วยห้า
พันบ่
ห้าพันสามถ้วยสิบ
พันบ่ อู้ย
แตก
อืม
ข่อยซื้อมาเลยสามสามสวยเท่าห้า
บึ้มบึ้ม เห็นบอกเขาถ่ายคลิปมื้อเช้านี่ป๊าดโธ่แม่งขนุนระบาด
อืม
ไปหาการเลยจ้ะตอนแรกนี่ตัวผ่อนจำออกไปจ้ะ
ปมขามหน้าเจ้านะลอง
เจ้าสิไปบ่
บ่มีใบแก่
เบิ่งเด้อ ลองเบิ่งแหละ
เอาใบแก่เนาะมันสิกินเนาะ
อืมมันก็ใหญ่กกไม้เนาะใกล้ๆบริเวณนั่นแหละ
ใบอ่อน
มันบ่มันอยู่ในกกเต้าเขาจะว่ากกติ้วกกเต้า
อืม
กกตี้กกเต้ากกลำไย
มันคือยังบ่อยากแซ่บปานใดบ่คือยังอ่อนอยู่
มันอ่อนบ่เป็นตากินหรอก <laughs> ก็ยัง
อ่อนอยู่ อืม
แต่ว่าแต่กับ
มันมันยังบ่มัน
แม่นเขาแก่ไปแต่อาหารบ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานั่นแหละ
แม่น
อืม
เพราะว่ากินงัวกินหยังก็ย้านว่าติดเชื้อเนาะ
แม่น
ย้านเลย
เฮาคนเฮาเฮาต้องกินเพื่ออยู่เด้บ่แม่นอยู่เพื่อกิน
อยู่เพิ่น
เนี่ยหมูปัจจันไขมันอกหัวใจบ่
แม่น
อืม
ก็กินบางเทื่อบางที่เอา
แต่ใครก็บ่มีในเกี่ยวข้าวอีกเนาะ
ใครอยู่บ่
วันนี้หนึ่งข้าวชีน่ะ
บ่มีหยังเลย
มาเขาไม่ชื่อบ่มีหยัง
เงินก็บ่มีว่าในถุงน่ะ
เงินนะ
อืม
เงินกูน่ะก็ไปตลาดนัดเช้านี่ ชื่อพอได้กินข้าวหนึ่งก้อยหูคุ้ย
อืม โอ้ชื่อมือต่อมือเลยเดี๋ยวนี้
ชื่อมีแต่ชื่อกิน
อืม
แสดงว่าเจ้ามีเงินกว่าเอื้อยเด้เอื้อยยังบ่ได้
น้องน้องเตอน่ะเราบ่ได้ไปหากินว่าซะนาง
มันบ่มีแนวกินเด้ บ่ได้ไปเลยนี่นะ
อืมเป็นอะไร
บ่ไป
ย้านบ่
บ่ได้ย้านมีเพิ่นบ่ให้ไป
เอ้า
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
โบกไว้ยังอะน่ะ
ไปนำกันเบิดสามนี่กันแม่งอีหนูเนาะ
แม่นช่วยกันเนาะคันว่ามันได้หลายเจ้าก็ขาย
แม่นขาย
บ่อยากอะ
ชวนน้องตือไปโลดดูอ่าดู โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยโลโลเด้เด้บัดนี้เว้าหยังเด้บาดนี้ว่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้
แต่แต่บูยันว่าบ่
อย่าอนุญาตเว้าแรง
บ่
หาว่าต่อเขาว่าบ่เป็นละบาดนี้
บ่
ฮัลโหลคมบ่
เออว่าสิว่าซั่นเด้
เออ อ่าน้องเต่ากับซอยเพิ่นหาทางออก
เออซอยข่อยแน่ข่อยมึงแต่ข่อยติดอ่างไงมันแบบ มันบ่ออก
อืม
โลโคมไป
ตกใจแล้วน้องมะนาวว่าติโอ้ยเฮงมาเฮงคำเว่าเปลี่ยนบ่ บ่
น้ำสีขาวบ่
ยัง
บ่แล้วเรายัดอ้วนแต่ว่า
อ๋อเรา
อืม
น้องเต่าแล้ว
กินน้ำละล่าได้หนังน้ำเปล่าเด้อ
เราบ่กินหวานเด้
ก็ไปกินได้นะ
เบิ่งแต่หุ่นมึงกว่าหนัง
เออ
อืม
เพิ่นบ่อ้วนเด้อเพิ่นรักษาหุ่นได้เพิ่นเป็นผู้
มันเป็นตัวใด
อืม
สาวเด้
อืม
เพิ่นบ่อยากได้หกสิบโลเพิ่นว่าเพิ่นสิ
แม่น
อืม
เอาสี่สิบห้าโล
เอาไปย่างเอาไปติดขายติดอะไรก็ได้
เอาว่าติดขานี่ก็บ่แพ้ชุข่อยดอกเจ้า
ถึงกล้ายังมันปวดด้วยน้ำหนักหลายแฮงหลายเด้
อืม
เอ็มขาดหัวโกนเนาะเขาว่า
แม่น
บ่ทันได้ห้าวขึ้นแล้วบ่
เขาไม่ได้ใช่
สิซื้อบัตรเติมเงิน
อืม
อืมเราสิมาเต็มเงิน
จังหน่อยเพิ่นก็มาหาเจ้าแหละสาวไร่น่ะ
เราสิมาเปิดใจเจ้าบ่จ๊ะเราไปหาทายสาวสูตรได้เดี๋ยวเปิดใจอยู่บ่
เออ ให้เพิ่นเปิดอยู่บ่แหละ
เปิดไฟได้สิมามักอ่ะ
เอา
จะ
อ้าว
บ่
ไผ่แล้วฉันสิมาเปิด
ถามว่าว่าถามนี่ให้เปิดอยู่บ่แหละ คันว่าสาวไร่ถามนะ
บ่บ่เปิด
เออบ่เปิดปิดไว้เนาะ
เออแม่นความเราเนาะ
อีกจักปีสิเปิดจ้ะ
อายุจักปีจังสิเปิด
เปิดก็มีคนมากดอก
แสดงว่าว่าแบบนี้แสดงว่าอยากเปิดอยู่ได้นี่
ว้าย เออไผสิว่าว่าบ่มีไผมัก
อยากเปิดอยู่ ไผสิไปคิดแนวนั้นเนาะสิบ่มีคนมักคนผู้จบผู้งามอยู่
ร้อยคนพันคนสิบ่มีบ่ผู้หนึ่งตึกตา
แม่น
แม่นอยู่
อืม ถ้าว่าหลาย
คนทั่วโลกเนาะ
เนาะสาบัว
แม่น
สบายดีสาบัว
อืม
สบายดี
เดี๋ยวเราก็มาเปิดใจชาว
อืมเอาไปเปิดใจเบิดมื้อ
คือเวนแต่เฮิงหรือไปไหนนะ
มะนาวแล้วติ
เราไปหาเปิดใจ
ข่อยมาอยู่บ่แม่นข่อยมา
เราไปหาเปิดใจ
หาเจ้าอยู่แต่เจ้าบ่อยู่เรือน
อืม
ตามเพิ่นดู
เจ้าเจ้าบอกเราโลดข่อยไปหน้าคู่มือเดี๋ยวนี้ว่าสิ
อืมไปหน้าคู่มือได้
เออ
ได้
อืม
อันอ้อมแอมเบิดอะบ่
อ้อมยังนะ
อ้อมยังหั่นน่ะ
เอ้าเถียงเราเด้คือว่าตอนนั้นคือ
ออมยังไป
อ้อม
ว่าพระเจ้า
โอ้อ๋ออ๋อ
อ้อม
โอ้ยก็ว่าออมออมอย่างเด้บาดเดียว
อ้อมเถียง
อืม
โอ้ยเนาะ
อ้อมแอมเบิดอะบ่
ที่ว่าอ้อมหัวเนาะ
อ้อมแล้ว
แต่ละคนนี่พอแล้วเนาะ
เดี๋ยวอ้อมงัวแล้วเมื่อวานนี่บ่เนาะ
เอ้า
อืม
มันก็เออนั่นแหละข่อยคิดว่าออมยัง
งัวตัวเดียว
อืมตัวเดียวตายครับ
เออ ตัวขูดบ่นะ
อืมก็พูดยังไผออกให้เจ้าเอาซอย
บ่ตก บ่มีผู้กินไปพัง
เออแม่นแล้วข้อยเห็นในคลิปก็โอ้เนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งคลิปข่อยบอก
บ่เบิ่งอันคลิปพระเจ้าลงอัน
เอา
โอ้
ม่วน
กำลังดีใจที่ชาวาน
นั่น
อืมกำลังดีใจที่ว่า
อืม
สิได้ยอดวิวแน่เนาะ
จะซื้อน้ำมากินอยู่
ใช่ใช่แม่ใช่ละ
จัง
อืมน้องเตยได้ทำมาด้วยละ
มาบ่ได้
อืม
อยู่ยังน่ะงัวก็บ่เห็นได้
เนาะ
ว่ามีอยู่ตัวลงจอกบ่มีเลย
ปลูกงัวสวนผักอีหยังหั้นแหละ
ต้องเจาะบ่งัวนะ
เออ
อย่ามันลุกขึ้นมา
บ่
บ่ยันมาคอด
ยัน มาคอดเด้
ฟังตื้นแท้บ่น่ะ
อืม
เลิกเติบ
ประมาณจักสามบ่ขันสามวันที่สี่
อืม เลิกเติบ
อืมไผขุดซอยนั่นน่ะ
เราว่าบูนเพิ่น
โอ้
เอา
คันเผาบัดยันมันกระดูกกระเดี่ยวเนาะอืม
ปุ๋ยเม็ดขูด จี้ลงคำมาเผาเผาให้มันเหี่ยมเดี๋ยวผ้าปาดทิ้งลงทิ้ง
อ่า
กันดูปานนั่นก็เผาเลยแล้วบ่
ลงพุ่นนะ
เผาให้มันเกรียมเลยได้เนาะอืม
ต้องว่าเผาแล้วสิมาเฮ็ดคือสิกินแท้เนาะ
โดย
อืม
ถ้าเฮาบ่อยากกลัวนะ
แม่นบ่อยากให้มันมีกลิ่นมีหยังขึ้นมานะอืม
ค่ะ แม่ กันดูปานนั่นก็ย่อยกินได้เนาะ
อันนี้เราฟังแบบอยู่ในอ่าห้วยเวลาน้ำรวดน้ำเด็ดจากไหลไปก็ไหลเนาะต่อไปหั้นนะ
เกลือน้ำรวดมันจะ
บ่ไร
บ่ไหลบ่
สร้างได้
อืม
เอาอยู่อยู่แต่พังมันพี่บ่นัง
ฟังเลิกเลย อืมเดี๋ยวฟังเทิงพี่
อืม
แล้วก็อื้อไว้บ่
คิดว่า
อือ
อืม
บัดเขาไปหาหน่อไม้เขาเล่นได้
เป็นผีงัวหลอกบ่
อืม
เอ้า <laughs> ซาก่อยตะกี้ได้
เออ
ไปหาเฮ็ดแล้วก็เห็นคุมแล้วก็เล่นน่ะ
อืม
เจ้าได้สาวสาวางเจ้าเคยมีบ่
อืม
อ่าเรายันไปคุมระเบิดเหรอวะ
<laughs>
จักเออแบบใด
อืม
เอออ้าวเพิ่นก็สิฟังคนง่ายแต่บ่ เออ
บ่บ่ฟังคนเฮาคิดว่าเอองัวมันก็มีวิญญาณสิไดอืม
อืม
งัวก็มีวิญญาณสิได
ฉันบ่ ญาติวิญญาณงัว
อืม โอ้ขึ้นมาแต่คุมบ่ไหวเลยเนาะน้องมะนาว เจ้าเอาหยังแน่ใส่ให้เพิ่น
เจ้าเนี้ย
บ่มีหยังเลย
อืม
โอ้ยันว่ามีข้าวปั้นหนึงเงินบ่สิบ่แม่นติ
เพื่อเพิ่นไปกับเสือสัตว์หาเนาะ
บ่
ให้เป็นคนซะเนาะ
แม่
ลำบากหลายทรมานซ้ำสี่หามื้อเนาะ
เจ้าบ่บอกให้เพิ่นบ่ต้องคะเนหยังเด้อคันว่าเกิดมาใส่เวรใส่กรรมก็ไปซะบ่เกินนาทีเดียวตายแอะ
บอกเพิ่นอยู่บ่
อืม
อืมบอกบ่เจ้าได้บอกบ่
ขนาด
บ่ได้บอก
ตายเอง ขนาดมาน้อยข่อยน่ะมุดดินดินตึกสองสามมื้อบ่ตายแม่ข่อยบอกว่า
อืม บ่ให้ห่วงบ่
คันมีบาปมีเวรก็ให้ไปซะบ่ต้องใส่เวรไปแสดงว่ามาใส่เวรใส่กรรม
โอ้
อืม
อืม อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคล
แม่
<laughs> แต่ว่า
ว่าบ่อยากเชื่อก็เชื่อบัดเฮาบอกว่าตาย
ว่าไปเชื่อได้เนาะแม่นอยู่
มีสามสี่มื้อ
อืม
แต่งัวน้องมะนาวนี่ได้ได้หามือก่อนวะเนาะ
อืม
อืม ทรมานนี่ดีเรา
มื้อนี้เฮาข้าวต้มมื้อนี้เนาะไก่ยังโอ้ยเนาะไปต้มเบิดมื้อได้เจ้าเนาะ
อืมแล้วก็ต้อง
ต้มซอยเด้อ
ไปอยู่
ซั่นสิไปกินตำบักหุ่งระวังเด้อกินหลายนะ
อืม ข่อยก็มานี่ได้มื้ออื่น
อืม
เจ็บท้องเด้กินได้บัดกินน้ำเย็นเนี่ยโธ่มันบ่ได้ดีเด้น่ะ
แม่น พุดปิดพุดปิดได้อเพิ่นติ
สิเบิ่งเจ้าดิกุ้งไก่เด้ออืม
เอ้า
ข่อย <laughs> ข่อยสิเล่นไปหยังข่อยฮู้แล้วว่ามันเบิดแล้ว
แต่บุญตาเจ้าเห็นบ่
ข่อยเคยเล่นอยู่แต่ว่ามันเสีย <laughs> มันบ่ได้คืนมาดอก
ช่างว่าถ้าสิไปเบิ่งกูไก่ว่าซั่น
บ่เอาแบบนั้นเนาะต้องไปซอยเพิ่นต้มข้าวต้ม
อืม
มันบ่แม่นงานที่เฮาสิเล่นเด้มันใกล้เฮือนใกล้เฮือนเคียงว่า
อืม
เล่นไปก็เสียซื่อๆมากรุงไกลน่ะ เห็นบ่ล่ะคนได้บ่มี
เพิ่นบ่ได้บอกว่าต้มบ่ต้มซอยเลย
บัด บ่ได้ว่าบ่
อืม
เอาเพิ่นบ่ได้มาแผ่บ่ซะ
ข่อยแน่บอกเจ้า เราแพ้อยู่หรือเปล่า
อืม แพ้อยู่
อืมแน่นั่นแหละไปแล้วแหละเพื่อน
บ่บอกก็เฮาเฮือนใกล้กันเฮาไปเอง
แม่น เราก็เกรงใจเจ้าหั่นแหละเนาะอืม
แม่นเพิ่นเห็นเจ้าบ่สบาย
อืม
อืม ยันว่าอยากหลับอยากนอน คืออาการเจ้าหั่นแล้ว
แม่
เจ้านอนบ่ซะมื้อนี้
อืม นอน
หาดี
นอนก็มื้อ
อ่า
อืม บัดไปต้มข้าวต้มมันยันบ่ได้นอนเนาะ ก็
ลายพอได้อยู่นั่งนำหมู่แล้ว
เออเจ้า ต้มจะได้จะหน่อยก็มานอนแล้วก็ไปสิได้
อืม
ได้อยู่ อ่าถามได้แม่สาวางอันนี้
ให้น้องเตอไปเนาะ
ถามนะข่อยบ่ได้มีแนวถามมีนางฟังเจ้าเว้าเนี่ย
อ๋อบ่ได้มีแนวถาม
เออเขามาดิดชื่อ
อืมเจ้าหาไหนมาฟังคำเว่าข่อยเนาะ
อืม อืมฟังคำเว้าหวานๆของเจ้าไปแล้ว
โอ้ยเว่าผิดเว่าถือของข่อยนี่
จักแล้วถืออยู่
ถามน้องมะนาวว่าผิดหรือถูกกันเนาะ
เอาน้องมะนาว
เราก็สิเป็นหยังเราก็นั่งอยู่เนาะ
อืม
เออ
นั่งอยู่กะ
นางที่แล้วนางเขาเมาปานลูกเจ้าหนุย่างที่แล้ว
อืม
<laughs> นกย่างนกเจ้าติ
อืม
นางขมุกเขาเมาบ่ <laughs> ม่วนบ่เอ่ยเพลงนี่ก็ได้
ม่วน
ฮะ
เพลง
พอฟังอยู่
อ่า
นกเจ้านกย่างก็ได้
เออบ่ลองตัวนี้ก็เนาะ
ม่วนอยู่เนาะ อืม
ว่าเนี่ยก็ว่ะ
เอานางขมุกเขาเมาเลยติ
อืม
แต่ก็จบก่อนเลยเนาะเขาก็ฟังจบก่อนนำเพิ่น
<laughs> เออบ่จบแล้วก็บ่ได้ยอดวิวแล้วเนาะ
แม่นช่วยๆกันเนาะ
ช่วยๆกันมันก็ม่วนแน่
ม่วนกัน
ออกใหม่ได้เลย เพลงเพิ่นก็ได้
ฟังไปฟังไปฟังมาก็อยากหัวเพิ่นแน่ว่าแต่คำเก่า
อืม
อ่าเกิดเสียงตู้เด้บัด
เสียงตู่แล้ว
มื้อแลงเพิ่นก็
ทางในสิงตู่
มื้อแลงเพิ่นก็ซุ่มเคยได้มื้อแลงนี่เนาะ
จากทางใดก็บ่รู้
ลงเขาไปเจ้าหมอ
มีบ่บ่มีนะ
มีดองบ่
ยันว่ามี
โลงสิได้นะ
ดองแห้งบ่อยากมีหรอกเนาะ
บ่มี
บ่มีนะว่า
อืม
ตู้ไปจ้ะ
หือ
เดี๋ยวเอ้ยสิไปถามเบิ่งให้เด้อ บัดเมื่อก่อนสิไปถามเบิ่ง
ตู้ก็เปิดดินเปิดหัวไปแล้วมันบ้าถ้ามันเงียบ
เพิ่นซ้อมไว้ ซ้อมไว้ใกล้ฮอดสงกรานต์เด้
อืม
ลองไว้เครื่องเสียง
แม่น
ถ้าว่ามันเป็นหยังเพิ่นก็สิได้ซ่อมแปลงทัน
คิดหยัง
สิกินยัง
คิดฮอดงัวบ่
อืมมันตายไปเลย ที่ไหนก็บ่ได้คืนมาเนาะ
มันตายแล้วจังว่าคิดฮอดบ่น่ะ
ก็คิดว่ามันอยู่
อืมนั่นแหละ ก็ย่าเพิ่นแล้วเพิ่นไป
อืม
สบายแล้วเนาะ อืมถามนะแม่สบาย
มาเห็นหน้าน้องมะนาวก็อิ่มอกอิ่มใจเด้
อืม
เนาะ
ยิ้มไปยิ้มมาก็พอเบิ่งอยู่เนาะ
อืม
แม่น
บางคน เอฟ ซี เพิ่นว่าเออขอบคุณหลายๆเด้อบ่ทายน้องมะนาวให้เบิ่งว่าได้อืม
แม่น เพราะว่าเอฟ
เฮาก็
ซี เพิ่นก็
โดย
ยังติดตามเจ้ายังอยากเบิ่งเจ้าอยู่เด้
แม่น บัดเฮาก็ดีใจได้ผู้มาถ่ายนะ
อืม
แม่นเพิ่นก็ติดตามความขยันดุมั่นของเจ้าว่าเป็นจั่งใดหั้นน่ะชีวิตการเป็นอยู่แต่ละมื้อ
เนาะ โดย
บ้านประกาศน่ะบ่เห็นพ่อใน
เอ้า
บ่เห็นพ่อต้น
จักสิแม่นหยังไปนะเอาไปกินนะ
มันนกกระจาบบ่เนาะ
บ่แม่นยันว่ามุดเนาะ
แนวอื่นเด้แนวอื่นออกบ่
เขาแย่มันพักในพักเก่า
แนวอื่นออกเพิ่นหอม
โอ
เลยแต่บุญตา
ก็ออก
้ในภาคเก่าแหละมันบ่ออกเนาะ
อืม
เอาไปปกและฝุ่นนะ
ยัง
เอ้าพักจนนั่นยังบ่ไปอยู่เนาะ
เอ้าหาไปแล้วแม่แต่ละมื้อน่ะ
มื้ออื่นว่าสิหาบอยู่
เบิ่งข่อยสิมาลักเอาก็
กองจุโก้อยู่เนาะ
หลายก็เรียกกระโดด
แม่น
บ่ได้ขอได้สิลักเอาโลดได้
ว่าสิหามื้อใดก็ มันเจ็บมันคัดนี่
สวดโจโก้อยู่
อืม
ว่าสิแบกมื้อใดมันคัดนี่ได้
ทางว่าแท้
ไปเฮ็ดหยังคือคัดนะ
หาบเอาโลดเลย
หาบมาบ่
แม่นเฮาบ่ต้องแบกเฮาหาบโลด
ให้น้องเตอเด้อเบะ
เออเตอแบกก็ได้มื้อละครึ่งสอบเนาะ
แม่น
หาไปใช้หน้าเฮานำมาแลกองไว้แบบเวลาปลูกข้าวปลูกน้ำเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าบางคนเพิ่นก็มีหน้าทงหน้าฟาร์ม
หรือว่าเจ้าสิไป
ปลูกเอา
ยืมรถลุงคำเจ้ามาแก่เอาผาเดียวรถยืมรถ
มึงตือครับเป็นบ่
บ่เป็น
ซื้อน้ำมันใส่เพิ่นน่ะ
ก็บ่เป็น
โอ้บ่เป็น
เอ้าสิยากไปช่างเจ้าก็จ้างเป่ากือกันเด้
อืม
แม่น
เอ้าตักเต็มกระสอบแล้วก็จ้างเราคือมื้อนั้นได้ไปแกงัวเรายังแก
อืม อืม
แม่น
อืม บ่ยากเลยนางเอ้ย
ลาสาธิตแต่เจ้าเป็นคนตักให้เพิ่นแก่อย่างเดียวเพิ่นก็น่าสิช่วย
อืม
แม่น
แต่เฮาคันว่าเฮากล้าหาเพิ่นบ่แม่นว่าให้เพิ่นมา
ไอ้เพิ่นมาช่วยเพิ่นก็บ่ฮู้แล้วว่าขี้ฝุ่นเฮาสิเอาไปหน้าหรือบ่เอาไปเนาะ
แม่น
เราต้องปรึกษาหาเพิ่น
ฟังเบิ่งฮอดเดือนหาหกก่อนฟังเบิ่งได้ไถก่อน
เดือนหายังควงหน้าเนาะ
อืม
เอาคือเขาได้รถไถกับน้องเตยขับบ่เป็นเพิ่นสิขับให้เนาะ
ฟังเบิ่งกระดาษมันเทียนกระดาษมันเป็นเด้ค่ะ
บ่ค่ะถ้ามีมันต้องเป็นสาหร่ายเนาะสว่าง
อืม
เพราะว่าคือของคนอื่นก็บ่กล้าจับแม่นบ่เรื่องของเพิ่นฮักเพิ่นเพเด้
น้องมะนาวยังคล่องอยู่บ่เรื่องรถไถนี่
ไปรออีกสองเดือนเนาะ
อืม
คือได้ยินน้องเจ้าว่าว่าบ่บ่อยากเฮ็ดนาว่าซั่นแอมไปรถไถก็บ่เฮ็ดดอกนาว่าแม่นบ่
อืม สร้างว่าแท้
จักมัน
บ่เฮ็ดก็อย่าเราได้เนาะ
อืม
เราก็ไปหาเงินปกติของเราแม่นบ่ อ๋อ เฮ็ดแล้วแหละพอได้มีข้าวมีน้ำ
พอได้ข้าวได้น้ำกินเนาะพอไปซื้อข้าว
แม่น
ซื้อข้าวสอบหนึ่งก็ป๊าดโธ่
กู
เจ็ดแสน
แพง
คือเห็นว่าได้ข้าวหลายสอบแท้น่ะ
ที่ชอบ
ป๊อโธ่
สี่สอบสอบละเจ็ดแสน
ชอบละฮะหกแสนไป
บ่หกแสนปลายบ่ป๊าดโธ่เพื่อนเพิ่น
สอบละพันเลยนะสอบละพันบาท
ในน้องมะนาวย่างคือสุดสิว่า
แนวเฮือนใหม่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ตุ่มตุ่มอยู่
<laughs> ไผเป็นอะไร แม่ใครนะบ่
เพิ่นเป็นยังไง
จักคำละ
เอ้าเราบ่ค่อยอยู่ดีเด้
อ๋อ
ออดๆแอดๆเราก็ได้ คอยขึ้นลงเด้อคันใดแห่งบ่ดีซ้ำเอาคันใดดีแล้วแต่ว่าอันนี้นะ มองตีนเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
วันนี้
แม่น
บนบล็อกเห็นบ่
แม่นเราต้องขุดคุ้มเนาะ อืม
จัดใหม่เนาะเตียงใหม่
อืม
จังหน่อยฝนตกนี่มันไปไล่ใหม่ได้บัดนี้
แม่นเพิ่นเราต้องเอาบล็อกห้องเลยหรือว่าเทปูนเนาะ
แม่น
เป็นร่องอะนะเป็นอะไรเลย
เห็นยังบัดนี้เสียงก็ก็แคบๆแค่บัด
บ่ได้อันเกียนนี่เด้
เนี่ย
ถ้าน้องเตยอยู่เพื่อนว่า
เนี่ย
ต้องเกียนทั้งนี้เลย
น้องเตยได้นี่ติ
มาหน่อยบ่
เอาน้องเตยอยู่อยู่ใด
มียังสะบัว
เฮ็ดให้เพิ่นด้วยสาบัว
บ่เกียน
เออ
เกลียดให้ยังอ่ะ
เรียนเนี่ยนะ
ตัดไป มันจังตั้งได้ดีเด้
เออ
เออ
อ๋อเตอ
ตัดปลายออก
สุดยอดเลยสาบัวนี่ไอเดียดีมาก
มันมีปลายมันมีปลายมันก็ยากกว่าว่าเฮ้ย
ว้ายมาหน่อยชมเบิ่งคอย
อืม
โอ้
จ้างว่าอะไร
อืมไปซะเฮาโอ้ลมหลายแล้วเนาะ
อืม
ให้สะบัวมานั่งเล่นน้ำน้องมะนาว
แม่น
แม่นแม่นเฮาก็สิได้เมื่อเลยล่ะเด้อ
ต่อเนาะกับสาวไร่
อืมสบายดีเด้อ
โอ้
สบาย
อืมสบายดี
ยสบายดี อยู่ดีมีแฮงซาวไวๆทั้งแม่ทั้งลูก
อืม อืม
โอเคเนาะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แห้งปึงปังเด้
พี่น้องสำหรับ
สุขภาพแข็ง
อบัด
คลิปนี้
แรง
อยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อ
สบายสิได้ไปชมกับน้องมะนาวเนาะสบายดี
โดย แม่น